<coughs> หันซ้ายหน่อย หันขวาหน่อย หันปะไม่หัน โอเค บิดคอนะ หวัดดีนะหวัดดีทุกคนนะ ฉันน่ะ ชื่อลุงไมเคิลละกันนะ ก็ดูจากหน้าตาเนี่ย น่าจะ40ต้นๆนะ นี่ เป็นไง เอ็กท่าหน่อยเว้ย ตอนนี้เนี่ย เวลา7 โมงเช้านะครับ เอ้ย ไม่ดี6 โมงเช้านะครับ6:14 นาที ซึ่งเหมาะแก่การออกกำลังกายนะครับ อายุก็เยอะแล้วนะ มันต้องดูแลร่างกายกันหน่อยนะครับ รักสุขภาพไง ลุงไมเคิลเนี่ย เป็นคนรักสุขภาพมากเลยนะ ตื่นเช้ามาเนี่ย แกจะต้องวิ่งนะ วอร์มก่อน ขั้นตอนแรกเนี่ย จะต้องวอร์มร่างกายก่อนนะ มันจะวิ่งเลยไม่ได้ เดี๋ยวกล้ามเนื้อมันจะบาดเจ็บ พอเราเดินได้ที่เนี่ย เราก็เริ่มวิ่งนะ วิ่งเหยาะๆเหยาะๆนะ เหยาะๆนะ นี่คือการวิ่งเหยาะๆของลุงไมเคิลนะ ความเร็วสูงสุดที่ลุงวิ่งได้เนี่ย107 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ หรือว่าไมล์น่าจะกิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วมั้ง ลุงไมเคิลไม่แน่ใจแล้วนะ <laughs> มันเกะกะว่ะ นี่ไง บังอาจมาชนลุงไมเคิลอย่างนั้นเออฮะ บังอาจอย่างนั้นเออฮะบังอาจอย่างนั้นเออ ลุง เอาลุง โอ้ลุงไมเคิล ยืมรถหน่อยไอ้หนุ่ม ขอยืม เป็นไง นึกถึงวันวานว่ะ วันวานที่เคยเป็นวัยรุ่นนะ แต่ก่อนเนี่ย ลุงไมเคิลเฟี้ยวกว่านี้นะ เป็นไง การขี่รถแบบ คนวัยทอง
You got lucky, buddy.
ไม่ลีเกอร์ฮะ ลุงขี่มอไซค์เองต้องหลีกปะวะ ลุงไมเคิลว่ะ